ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับ การเลี้ยงหมูรายย่อยๆแบบเราชาวบ้านนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงขาขึ้น ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ หลังจากวันจันทร์ที่ประกาศราคา 84 บาท ถึง 86 บาทนะครับ รายย่อยก็รู้สึกว่า จะกระเตื้องขึ้นนะครับ มีการ ทะลุ 80 บาทไปเรียบร้อยนะครับบางพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็อาจจะ ยังต่ำกว่า 80 นี่พูดถึงรายย่อยนะครับ แต่ก็มีบางหลายๆพื้นที่นะฮะ80 กว่าบาท 82 81 82 บาทก็ขอแสดงความยินดีนะสำหรับใครที่มีหมูอยู่ ใครที่เลี้ยงหมูอยู่นะครับ ก็ยังว่าแหละครับช่วงนี้ การเลี้ยงหมูก็จะลำบากหน่อย เพราะว่าหน้าร้อนหมูมันจะโตช้านะครับ เข้าสู่หน้าร้อนแล้วหมูโตช้ามาก เพราะว่าหมูไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ถ้าดูแลเอาใจใส่ไม่ดีก็อาจจะเจ็บป่วยด้วย ก็ระมัดระวังกันนะครับสำหรับคนเลี้ยงหมู EP นี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ ถามมาก็จะตอบไปนะครับ ก็พบกันเป็นประจำ ก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับสำหรับใครที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคนเลี้ยงหมู สำหรับคำถาม ที่ มี FC นะครับสอบถามเข้ามา ก็เป็นเรื่องเดิมๆนะครับ เกี่ยวกับการขุนหมู หลังจากอาบน้ำให้หมู มีผลยังไง นะครับ FC บางท่านบอกว่าอาบน้ำให้หมูแล้วหมู ป่วย เอ๊ะอันนั้นมันก็ คงจะอาบแบบผิดวิธีหรือว่าอาบไม่ถูกเวลานะครับ คือจริงๆแล้วผมเคยพูดมาหลายรอบนะ เรื่องอาบน้ำให้หมูเนี่ย นะครับ ถ้าอาบฉ่ำจนเกินไปหรือว่าราดรถในขณะที่ร้อนๆเนี่ยแดดเปรี้ยงๆนี่ก็ อาจจะทำให้หมูช็อกหรือหมูป่วยได้นะครับ เพราะว่า อะไรหรือครับเพราะว่าเขาปรับสภาพ ร่างกายไม่ทันนั่นเองนะครับ แต่ข้อดีของการอาบน้ำนะ ถ้าอาบอย่างถูกวิธีด้วยนะครับ ก็เป็นการลดอุณหภูมิในร่างกายของหมู ทีนี้หมูก็จะ เริ่มบริโภคอาหารได้ดี หลังจากอาบน้ำก็เตรียมไว้เลยครับ เตรียมอาหารใส่รางไว้เลยนะฮะอาบน้ำเสร็จใหม่ๆเนี่ย เขาก็จะรีบไปกินนะครับ พออุณหภูมิในร่างกายเขา ลดลงเขาก็จะรีบกิน กินแล้วเขาก็จะมีอุณหภูมิที่ปกติ นี่ก็เป็นผลดีนะ แต่ส่วนเรื่องที่ FC ที่ถามมาบอกว่าอาบน้ำแล้วหมู เป็นไข้เนี่ย ผมเข้าใจว่าหมูตัวนั้น อาจจะเป็นไข้มาก่อนอยู่แล้วแต่ยังไม่แสดงอาการหรือเปล่านะครับพอเวลาไปโดนน้ำอุณหภูมิในร่างกายลดลงอย่างกระทันหัน ก็เลยทำให้เป็นไข้เป็นหวัด แล้วก็เสื่องซึม หรือแม้แต่กระทั่ง โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับผมจะไม่กล่าวถึงนะว่าเป็นโรคอะไรช่วงนี้ก็ ระมัดระวังกันนะครับ โดยเฉพาะ การกักเชื้อโรคเนี่ย ก็จะทำให้ สมบูรณ์หรือว่าไม่สมบูรณ์ก็เอาให้ พองามนะครับ คือหลักของการเลี้ยงหมูจริงๆแล้วนะครับคอกใครคอกมันเล้าใครเล้ามันเนี่ยคนนอกพยายามอย่าให้เข้านะครับแม้จะเป็นญาติพี่น้องก็ตามทีนะครับ ด้วยมารยาทขนาดผมยังไม่เข้าคอกคนอื่นเลยนะ แม้แต่อยู่ในกลุ่มของตัวเองนะครับ นอกจากจะจำเป็นจริงๆก่อนเข้าก็มีการ ทำความสะอาดร่างกายจุ่ม บ่อฆ่าเชื้อนะครับ รองเท้าก็ ต่างหากถอดนะครับ นี่คือหลักปฏิบัตินะครับหลักปฏิบัติง่ายๆ แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มีท่าน สอบถามแล้วก็ขอปรึกษามา อันนี้เหตุเกิดโดยที่ ท่าน FC ท่านนั้นนะครับ ได้ไปซื้อลูกหมู มา แต่ 2-3 วันลูกหมูเป็นไอจามตาย เกือบหมดเหลืออยู่3ตัวว่างั้นนะฮะ เราถามว่าเอ๊ะ ขนาดไปซื้อลูกหมูฟาร์มมานะ แล้วทำไมมันเป็นโรคหรือเปล่า อันนี้ผมบอกตามตรงนะฮะ ข้อมูลเพียงแค่นี้ผมก็ไม่สามารถที่จะ ฟันธงได้นะครับ แต่อย่างหนึ่งนะฮะ คำว่าลูกหมูที่ซื้อจากฟาร์มนั้นเป็นฟาร์มที่มาตรฐานหรือเปล่านะครับ ต้องสืบประวัติให้ดีด้วยนะครับเพราะปกติฟาร์มใหญ่ๆเท่าที่ผมสัมผัสมานะ ก่อนที่เขาจะปล่อยลูกหมูให้ลูกค้าเนี่ยอย่างน้อยๆลูกหมูเขาต้องอายุ45วันขึ้นหรือบางครั้งนี่ก็50วันหรือ60วัน น้ำหนักก็20กิโล 15-25 กิโลเขาถึงจะปล่อยนะครับจริงๆแล้วนะ ที่ท่านว่าท่านไปซื้อหมูฟาร์มนั้นมันเป็นฟาร์มแบบไหนกันแน่ผมก็ฟันธงไม่ได้นะครับถ้าจะบอกว่าเป็นโรคก็ฟันธงไม่ได้อีกแต่อย่างหนึ่ง ถ้าการขนส่งไม่ดีพอนะครับ ระยะทางไกลจนเกินไปลูกหมูถ้ายังเล็กๆอยู่เนี่ยพอมาเข้าคอกใหม่ลงคอกใหม่ก็จะมีอาการเครียดนะครับ อีกกับคอกเรา ไม่สะอาดเพียงพอ การสุขาภิบาลไม่ดี ให้ความอบอุ่นไม่ได้ก็อาจจะมีการเป็น ไข้หวัด ไอจามหรือแม้แต่กระทั่งท้องเสียเพราะว่าเขามีความเครียดนะครับ บางครั้งก็อาจจะเคลื่อนย้ายมา ในตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆนะครับ ระหว่างทางเดินทางมาอุณหภูมิก็เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆก็ทำให้ หมูเป็นโรคได้นะครับผมก็ตอบได้แค่นี้นะครับ แต่ก่อนอื่น หรืออื่นใดทั้งหมดนะครับคนเลี้ยงหมูนะ ก่อนที่จะลงมือเลี้ยงคนที่จะศึกษา คนที่จะ ศึกษาตามตำรับตำราบ้างฟังคนอื่นบ้างนะครับคนที่มีประสบการณ์นะครับหลายๆช่องนะครับหลายๆท่านก็ทำคลิปออกมาเป็นการ แชร์ประสบการณ์กันออกมา อย่างเช่นช่องของผมนี่ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับก็เป็นประสบการณ์ล้วนๆนะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนเวลา ท่านผู้ฟังผู้ชมมาก็พอประมาณนะครับ ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับที่ท่านเข้ารับฟังรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับเรื่องราคาหมูก็รอดูรอฟังในวันจันทร์ที่จะถึงนี้อีกรอบนะครับว่าจะมีแนวโน้มยังไงแต่ตอนนี้ก็กระเตื้องขึ้นมา เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรายย่อยก็ขายได้เกือบ ราคาประกาศแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ